ไปดิจะไปดิยามเช้า เอ้ยเอ้ยเปิดดิตี
นี่บ้าเขานี่ อยากมาขึ้นโลด ยามนี้บ่ได้กินยามนี้
เสียมักอีเต้าเห็นสูงเห็นว่าเห็นสูงอย่าเห็นโลดเห็นสูงกัน อย่าอย่า เออ โอ้ยบ่ได้กินดอกมาแต่สั่นมักอีเต้าแล้ว เออสั่นสั่นกับสั่นพาเบี้ยเอาแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วแล้ว พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ว่า เอาแซ่บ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 พี่น้อง งานคนเข่ามื้อนี่ ปั่นเลยงานปั่นเลยนี่ นี่ถ่ายแต่ตอนกินข้าวเด้อ จะน้อยตอนปั่นสิถ่ายลงไหม เอาคลิปนี้ลงก่อน มืดดำ Channel ฝากซองในเด้อรอบนี้ ผู้ใดอะนะ เอฟ จี มีเงินหลายก็ คือว่าผู้ใหญ่ใจดีก็อย่าลืมโอนเงินมาให้ซื้อ กันสั่นเด้อ กันสั่นหรือขากล่อง จอดรถเริ่มจอดรถหน้าหยุดรถกี้ดึงดอยดอเลยนี่ นี่อยู่เทิงเด้อนี่นี่เด้อ เออนี่ผู้สาวเด้อนี่ เอาเอาเอา สั่นเด้อ นี่หลานสาวนี่ บ่ทันได้ผัวเด้นี่ แม่ครัวแม่ครัวเพิ่น แม่ครัว ได้ เอฟ ซี อย่าลืมโอนเงินมาให้ซื้อของกินเด้อมื้ออื่นคนเขา คนเขามืดดำ Channel น้ำท่วมซ้ำ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งตอนน้ำท่วม <coughs> ไว้เบิ่งในติสาวเวิร์นไงนะ สาวเวิร์นวันน่ะ
เอาเมื่อหาสมบูรณ์เด้ แจ้เขาแล้วซื้อแต่เขากินเขาพอเลยนะ
อยากได้แต่ขากล้องเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ส่งขากล้องให้นั่นโอเค อยากได้เงินซื้ออาหาร ออกมือเกี่ยวข้าวก็พอ
ดองอุ้มถ้วย ดองดองบาจาน
อุบด้วยดองเตอจ้าอุบด้วยก็พอละ จัดนะจ้าจ้าแต่อุบด้วยก็ จัดจัด
งับมูตี้แหละมัน มาแต่ขายพี่เฮ้ย
เลยเฮ้ย
เนี่ย ไปนี่ก่อนไปลาให้คุณจะด้วย
วนปละ ตัวขากล่องนี่เนาะ
แสบไรแสบไร
ต้องการขากล่องด่วนๆ เขาเพิ่นกว้างไอ้เด้พี่น้อง เบิ่งความเพิ่นมีเข่าลายจนบ่กินฮอตเข่า เจ้าของนะ บ่กินฮอตเข่า
นายแดงนี่จากคนออกมาเนี่ย
เอาคลิปนี้ขอปิดชมนี่เด้อมืดดำ Channel ก็สิกินข้าว
จ้านี่จ้า